พวกเธอทำอะไรของเธอนี่
ก็เต้นตามครูไงล่ะคะ
เขาคนนี้ ฮัท ดันมาปิ๊งรักกับ นางฟ้า
โทธรรมโมสังโฆอย่ามางามเต้งามว่ะ
ระวังย่ำหัวใจอ้ายเนอร์
หมายความว่าไงอ่ะ
แต่รักในวัยเรียนต้องเจอเรื่องเครียดอยู่เสมอ
นากโตโต
ฮะ
หนึ่งกี่เกิดไอ้โต
ฮะ
โมกราเปียพรางเฮ้ย เอางงอีกแล้ว
ไหนจะเพื่อนสายแข็ง
มองเลยไม่เคยเห็นคนของพวกมึงอ่ะไปเลยไป
ตุ๊ดคำก็ตุ๊ดสองคำก็ตุ๊ด
แต่เนี่ย
ถ้าวันนี้โดนตุ๊ดตบจะเป็นยังไงวะ
สายเหลว ไปเลยนายตุ๊ดอ้าวบอกเลยรักครั้งเนี้ยไม่ง่าย
คนอย่างพี่เฮดจะรักใครจริงวะเชื่อฉันสิ3 เดือนเลิกฟันธง
จำไว้นะทายไอ้คนแบบเนี้ยอย่าไปยุ่ง
ทายคิดว่าเราเป็นคนไม่ดีแบบที่คนอื่นเขาพูดกันใช่ไหม เราอะอยากให้ทายอะเชื่อใจเราให้เราได้พิสูจน์ตัวเองว่าเราอะไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
ขอเพียงเธอจะรอแม้นานเท่าไรฉันมีเธอไม่ว่าแสนนานแค่ไหนแม้ จะนานนานในใจฉันนั้นยัง
คนที่ชอบเธอ ไม่ได้มีแค่ทายคนเดียวนะ
วันเวลาอาจหมุนพาใครเป็นไปฉันเชื่อเธอและรัก
เรายังรักกันอยู่ใช่ไหม
เลิกงี่เง่าสักทีจะได้ไหม
จะไม่ท้อ ให้เธอรู้ว่าฉันคนนี้ยังรอเธอเหมือนเดิม